ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องนิ้วโป้งกันด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าจะเอ่อโดนใจหลาย ๆ คนเลย โดยเฉพาะคนที่กำลังลุยสนามสัมภาษณ์งาน
ครับผม
หรืออาจจะแค่สนใจว่า เอ ไอ เดี๋ยวนี้มันทำอะไรให้เราได้บ้างนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าการใช้ เอ ไอ อย่าง Gemini มาช่วยซ้อมสัมภาษณ์งานที่ Google แนะนำเนี่ยมัน work จริงไหม
อืม น่าสนใจครับ
แล้วก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า STARMethod เข้ามาช่วยเสริมพลังได้ยังไงบ้าง ข้อมูลที่เราจะมาคุยแค่แกะเกากันวันนี้ ก็มาจากแหล่งข้อมูลที่อธิบายกระบวนการนี้ไว้ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ
ครับ
ภารกิจของเราวันนี้คือ มาดูกันว่าเครื่องมือ เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาเป็นเหมือนโค้ชส่วนตัว ช่วยลดความประหม่าเพิ่มความมั่นใจ แล้วก็ทำให้เรา present ตัวเองได้เฉียบคมขึ้น จริงหรือเปล่า
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าไอ้ความกังวลตอนสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเรื่องคลาสสิกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมการมีผู้ช่วยซ้อมที่แบบพร้อมตลอดเวลาให้ feedback ได้ทันที แถมยังปรับให้เข้ากับเราได้เนี่ย เออมันฟังดูดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เรามาลงลึกกันดูครับว่าใช้งานจริงเป็นยังไง แล้วก็มีจุดไหนที่เราควรใส่ใจเป็นพิเศษบ้าง
โอเคค่ะ มาเริ่มแกะกล่องกันเลย แนวคิดหลักๆ ก็คือ Google เขาแนะนำให้ใช้ฟีเจอร์ Live ในแอป Gemini
ครับผม ตัว Live
ใช่ค่ะ ซึ่งมันทำให้เราคุยโต้ตอบกับ เอ ไอ ได้แบบ Real Time เลย เสียงต่อเสียง เหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงข้าม คอยซักถามเราจริง
โอ้เหมือนคุยโทรศัพท์เลย
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ วิธีใช้ก็ดูเอ่อตรงไปตรงมานะคะ โหลดแอป Gemini มา เปิดแอป แล้วก็หาไอคอนรูปหูฟังหรือไลฟ์อะไรทำนองนั้น
ครับ
กดปุ๊บก็เริ่มคุยได้เลย
จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือความสะดวกสบายนะครับ
ค่ะ
ลองนึกภาพดูว่าเราซ้อมตอนไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเกรงใจเพื่อน พี่หรือว่าแฟน ให้มาช่วยซ้อมตอนดึก
จริงค่ะ อันนี้สะดวกมาก
ๆ แค่มีมือถือเครื่องเดียวก็ซ้อมได้เลย อันนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนมากครับ
ทีนี้พอจะเริ่มซ้อมจริงจังเนี่ย เราก็ต้องบอก เอ ไอ ก่อนนะคะว่าจะให้ช่วยอะไร
ครับ ต้องให้ context เขาก่อน
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลแนะนำ prompt เริ่มต้นง่ายๆ ประมาณว่า I'm applying for ชื่อตำแหน่ง This will be my first interview with the company. Can you ask me some interview questions and give me feedback on my responses?
อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษ
หรือจะลองใช้ภาษาไทยก็ได้นะคะ แหล่งข้อมูลบอกว่ามันเข้าใจได้เหมือนกัน
ครับครับ
แต่ว่าแค่บอกว่าจะสัมภาษณ์ตำแหน่งอะไรอาจจะยังไม่พอ ถ้าอยากให้ เอ ไอ ช่วยประเมินได้ตรงจุดมากขึ้น
ครับ ควรจะทำยังไงต่อครับ
แนะนำให้ระบุไปด้วยเลยค่ะว่า I'm gonna try to answer using the STAR method.
อ๋อ บอกวิธีตอบไปด้วยเลย
ใช่ค่ะ การให้บริบทหรือ context ที่ชัดเจนแบบนี้สำคัญมาก
ครับผม
เพราะมันเหมือนเราตั้งธงให้ เอ ไอ รู้ว่าจะต้องจับตาดูอะไรในคำตอบของเราเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างการเล่าเรื่อง
เข้าใจครับ คือเหมือนเราบอกเกณฑ์ให้คะแนนเขาไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วถ้าเราใส่ชื่อบริษัท หรือรายละเอียดเกี่ยวกับงานเพิ่มเข้าไปอีก ก็ยิ่งช่วยให้ เอ ไอ จำลองสถานการณ์ได้ใกล้เคียงความจริงมากขึ้นไปอีกนะคะ
อืม อันนี้น่าสนใจ
แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ ไอ มันจะเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมองค์กร หรือความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ของแต่ละบริษัทได้ลึกซึ้งแค่ไหน
ใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นจุดที่เราต้องใช้วิจารณญาณของเราเองประกอบด้วย
เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ คือ เอ ไอ อาจจะเก่งเรื่องโครงสร้าง เรื่องเนื้อหาตามที่เราป้อนให้
ค่ะ
แต่เรื่องความเหมาะสมเชิงวัฒนธรรม หรือเคมีที่ตรงกับองค์กร อันนี้ยังเป็นพื้นที่ที่มนุษย์น่าจะยังเหนือกว่า
อืม จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นใช้ เอ ไอ ซ้อมโครงสร้างได้ แต่เรื่องการปรับให้เข้ากับคนจริง ๆ ก็ยังเป็นศิลปะที่เราต้องฝึกฝนเองอยู่ดีครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า STAR method ที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่คะ ช่วยอธิบายหลักการง่ายๆ หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ STAR Method จริง ๆ เป็นเทคนิคการตอบคำถามสัมภาษณ์ที่นิยมมากนะครับ โดยเฉพาะคำถามเชิงพฤติกรรม
ค่ะ ที่ให้เล่าประสบการณ์
ใช่ครับ ที่ให้เราเล่าประสบการณ์ในอดีต มันช่วยให้คำตอบของเรามีโครงสร้าง ชัดเจน แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้น ประกอบด้วย สี่ ส่วนหลักๆ คือ S T A R ครับ S Situation คือการปูพื้น เล่าสถานการณ์หรือบริบทสั้นๆ ว่า เรื่องเกิดที่ไหน เมื่อไหร่ เกี่ยวกับอะไร
อ๋อ เกริ่นนำก่อน
ครับผม T Task คือการบอกว่าในสถานการณ์นั้นเราได้รับมอบหมายงาน หรือมีความรับผิดชอบอะไรที่ต้องจัดการ
หน้าที่ของเราคืออะไร
ใช่ครับ A Action ส่วนนี้สำคัญที่สุด คือเล่าว่าเราลงมือทำอะไรไปบ้าง เพื่อจัดการกับงาน หรือสถานการณ์นั้น ต้องลงรายละเอียดให้เห็นภาพชัดเจน
ลงมือทำอะไรไปบ้าง
ครับ และสุดท้าย R Result คือการปิดท้ายด้วยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเรา ควรจะเป็นผลลัพธ์ที่วัดผลได้ หรือเห็นผลกระทบที่ชัดเจนครับ
STAR อธิบายแบบนี้เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนเล่าเรื่องสั้นๆ ที่มีจุดเริ่มต้น กลางเรื่องแล้วก็จุดจบที่น่าประทับใจ
ใช่เลยครับ แล้วสิ่งที่ทำให้ STARMethod มันทรงพลัง ไม่ใช่แค่เรื่องโครงสร้างนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการบังคับให้เราต้องพูดถึง action ที่เราทำและ Result ที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สัมภาษณ์มองหามากที่สุด มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ใช่แค่คิด แต่เราลงมือทำและสร้างผลลัพธ์ได้จริง
ค่ะ ค่ะ
ความท้าทายคือต้องเล่าให้มันเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ท่อง STAR เหมือนหุ่นยนต์
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลย
ซึ่งการซ้อมกับ เอ ไอ ก็อาจจะช่วยให้เราปรับโทนการเล่าเรื่องตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
น่าสนใจค่ะ ลองดูตัวอย่างกันดีกว่า สมมุติว่าเรากำลังซ้อมสัมภาษณ์ตำแหน่ง Marketing Specialist นะคะ
ครับผม
เราก็เริ่มด้วย prompts ที่บอก Gemini ไปตามที่เราคุยกันเมื่อกี้ พร้อมระบุว่าจะใช้ STAR Method
ครับ
Gemini อาจจะเริ่มด้วยคำถามทั่วไปอย่าง "Tell me about yourself" หรือคำถามเชิงพฤติกรรม เช่น "Describe a time you led a successful marketing campaign."
คำถามยอดฮิตเลย
ใช่ค่ะ สมมุติเราเลือกตอบคำถามเรื่องแคมเปญโดยใช้ STAR นะคะ S situation อาจจะเริ่มว่า ตอนทำงานที่บริษัทเดิม ทีมการตลาดได้รับโจทย์ท้าทายให้เพิ่ม Brand Awareness ในกลุ่มลูกค้า Gen Z ค่ะ
ครับ เริ่มจากสถานการณ์
T Task หน้าที่รับผิดชอบหลักของดิฉัน คือการออกแบบและนำแคมเปญดิจิทัลที่เน้น TikTok กับ Instagram Reels ไปปฏิบัติ
งานที่ได้รับมอบหมาย
A Action ตรงนี้ก็เล่ารายละเอียดการทำงานเช่น ดิฉันเริ่มจากการทำ Research เทรนด์ล่าสุดของ Gen Z brainstorm ไอเดียคอนเทนต์วิดีโอสั้นที่เน้นความสนุกและจริงใจ ทำงานร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย ตั้ง เค พี ไอ ที่ชัดเจน รันแคมเปญแล้วก็มอนิเตอร์ผลแบบ Real Time เพื่อปรับกลยุทธ์ระหว่างทางค่ะ
เล่าสิ่งที่เราทำไป
R Result ปิดท้ายด้วยผลลัพธ์ ผลคือแคมเปญนั้นสามารถเพิ่ม engagement rate บน TikTok ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม follower ใหม่ที่เป็นกลุ่ม Gen Z ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สาม เดือน ซึ่งเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ และช่วยให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในกลุ่มเป้าหมายใหม่ได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ
อือหือ มีตัวเลขชัดเจน
พอยกตัวอย่างแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้ว feedback ที่ Gemini จะให้กลับมานี่มันจะประมาณไหนคะ
ตามแหล่งข้อมูลนะครับ Gemini ก็จะให้feedback ที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา เช่น อาจจะบอกว่า "That was a solid answer using the STAR method. You clearly outlined the situation, your task, the actions you took, and the positive results."
ก็คือชมก่อน
ครับ แล้วก็อาจจะเสริมว่า "To make it even stronger, consider briefly mentioning a key challenge you overcame during the campaign or a specific lesson learned that you can apply to this marketing specialist role."
อะไรแบบนี้คะ
อ๋อ ก็คือไม่ใช่แค่บอกว่าดีหรือไม่ดี แต่ชี้จุดที่ควรปรับปรุงหรือเพิ่มรายละเอียดได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ นี่คือข้อดีของการระบุว่าเราจะใช้ STAR Method ตั้งแต่แรกทำให้ เอ ไอ มีกรอบในการประเมินที่ชัดเจน
ครับ แต่ก็อย่างที่คุยกันก่อนหน้านี้ครับ feedback ของ เอ ไอ อาจจะเน้นที่โครงสร้าง ความครบถ้วนของข้อมูลเป็นหลัก
อืม
มันอาจจะยังจับความรู้สึกหรือความน่าเชื่อถือในน้ำเสียง หรือแบบว่าความฉลาดในการเลือกใช้คำได้ไม่เท่ามนุษย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องประเมินตัวเองเสริมเข้าไปด้วยครับ
จริงค่ะ ทีนี้การเตรียมตัวสัมภาษณ์มันก็ต้องลงลึกตามสายงานด้วยนะคะ
แน่นอนครับ
แหล่งข้อมูลมีตัวอย่างของตำแหน่ง DataScientist ซึ่งเป็นสายงานที่ค่อนข้างเฉพาะทาง แล้วก็ต้องใช้ทักษะหลายด้านเลย
ใช่ครับ สำหรับ Data Scientist นี่คำถามจะหลากหลายมาก มีทั้งเรื่อง Technical Skills การแก้ปัญหาหรือ Problem Solving ประสบการณ์ทำโปรเจกต์จริง ๆ แล้วก็คำถามเชิงพฤติกรรมหรือ Behavioral ครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลยกตัวอย่างคำถามเทคนิคที่อาจจะเจอเช่นเรื่องประสบการณ์ใช้เครื่องมืออย่าง Python หรือ R
ครับ ภาษาโปรแกรมมิ่ง
หรือถามคอนเซปต์หลักๆ อย่างความแตกต่างระหว่าง Supervised กับ Unsupervised Learning
อืม Concept Machine Learning
หรือวิธีจัดการกับข้อมูลที่ขาดหายหรือ missing values นะคะ
ครับ ปัญหาคลาสสิกเลย ประเด็นสำคัญที่น่าสนใจในสายงานนี้ ไม่ใช่แค่ตอบคำถามเทคนิคได้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
แต่คือความสามารถในการอธิบายเรื่องซับซ้อน ให้คนที่ไม่ใช่สายเทคนิค หรือ stakeholder เข้าใจได้ง่ายด้วย
อ๋อ นี่สำคัญมาก
นี่เป็นทักษะที่สำคัญมากครับ เช่น อาจจะมีคำถามว่า จะอธิบายโมเดล Machine Learning ที่ซับซ้อนให้ทีม Business ฟังอย่างไร
ค่ะค่ะ
การใช้ภาษาธรรมดา การเปรียบเทียบแล้วก็การเน้นผลลัพธ์ทางธุรกิจ เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ
ซึ่งตรงนี้ STAR Method ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญอีกครั้ง โดยเฉพาะกับคำถามที่ให้เล่าประสบการณ์การทำโปรเจกต์หรือการแก้ปัญหา
ใช่ครับ
เช่นคำถามยอดฮิต เล่าโปรเจกต์ Data Science ที่ภูมิใจที่สุดให้ฟังหน่อย
ลองดูตัวอย่างการใช้ STAR ตอบคำถามนี้สำหรับ Data Scientist นะครับ
ค่ะ
Situation อาจจะเริ่มว่า ตอนที่ผมทำงานกับบริษัท e-commerce แห่งหนึ่ง เราเจอปัญหาว่าระบบแนะนำสินค้าเดิมไม่ค่อยมีประสิทธิภาพทำให้ลูกค้าไม่ค่อยคลิกดูสินค้าที่แนะนำเท่าที่ควรครับ
ค่ะ ปัญหาคือระบบเก่าไม่ work
Task ผมได้รับมอบหมายให้พัฒนาและปรับปรุงระบบแนะนำสินค้านี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่ม Click Through Rate หรือ ซี ที อาร์ และยอดขายจากสินค้าแนะนำ
เป้าหมายชัดเจน
Action ผมเริ่มจากการวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าเก่า ทำความสะอาดและเตรียมข้อมูล Data Cleaning and Preparation ทดลองใช้อัลกอริทึมหลายแบบ เช่น Collaborative Filtering ซึ่งคล้ายๆ กับการแนะนำหนังจากสิ่งที่คนคล้ายๆ เราชอบดูนะครับ
อ๋อค่ะ
พัฒนาโมเดลต้นแบบทำ เอ บี Testing เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับระบบเดิม แล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับทีม Engineering เพื่อนำระบบใหม่ขึ้นใช้งานจริง
ลงรายละเอียดเยอะเลยนะคะ
ครับ ให้เห็นภาพการทำงาน Result ผลลัพธ์คือ ระบบแนะนำสินค้าใหม่ สามารถเพิ่ม ซี ที อาร์ ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเพิ่มยอดขายจากส่วนแนะนำสินค้าได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ภายในช่วง สาม เดือนแรกที่เปิดใช้งาน ซึ่งช่วยสร้างรายได้เพิ่มให้บริษัทอย่างชัดเจนครับ
โห พอใส่ตัวเลขที่วัดผลได้เข้าไปแบบนี้ คำตอบดูมีน้ำหนักขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ การระบุผลลัพธ์หรือ result ที่เป็นรูปธรรม และวัดผลได้นี่แหละครับ คือหมัดเด็ดของ STARMethod
ค่ะ
มันทำให้เรื่องเล่าของเราไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆ แต่เป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถและผลงานของเราจริง ๆ ครับ
นอกจากนี้ยังมีคำถามเชิงพฤติกรรมอื่น ๆ อีกเช่น เคยต้องจัดการกับข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์หรือมีปัญหาคุณภาพไหม จัดการอย่างไร
ครับ อันนี้ก็ใช้ STAR ได้
หรือเคยต้องโน้มน้าวคนที่เห็นต่างจากข้อมูลที่เรานำเสนอไหมเล่าให้ฟังหน่อย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สามารถใช้ STARMethod มาช่วยเรียบเรียงคำตอบให้เป็นระบบได้ดีนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกคำถามที่เหมือนจะง่าย แต่ก็วัดอะไรได้เยอะ อย่างคุณติดตามความรู้ใหม่ๆ ในสายงาน Data Science อย่างไร
อ๋อ อันนี้ดูเรื่องความใฝ่รู้
ครับคำถามแบบนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบแบบ Star แต่ต้องการดูว่าเราเป็นคนกระตือรือร้นใฝ่รู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอหรือเปล่า ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากในสายงานที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ครับ
แสดงว่าถึงแม้จะมี เอ ไอ ช่วยซ้อม มี STARMethod เป็นโครงสร้าง แต่สุดท้ายเราก็ต้องเข้าใจเนื้องาน แล้วก็เตรียมเนื้อหาของเราให้ดีที่สุดอยู่ดีนะคะ
แน่นอนครับ เอ ไอ เป็นเครื่องมือช่วยฝึกซ้อม ช่วยขัดเกลาการนำเสนอ แต่ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะสร้างคำตอบให้เราได้ทั้งหมด
ค่ะ
เรายังต้องทำการบ้านเกี่ยวกับบริษัท ตำแหน่งงาน แล้วก็เตรียมเรื่องราวประสบการณ์ของเราเองให้พร้อมครับ
แหล่งข้อมูลมีเคล็ดลับเพิ่มเติมในการซ้อมกับ Gemini ให้ได้ประโยชน์สูงสุดด้วยไหมคะ
มีครับ เขาสรุปมาน่าสนใจหลายข้อเลยครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกคือ ให้ข้อมูลเฉพาะเจาะจง ยิ่งให้รายละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งงานและบริษัทมากเท่าไหร่ เอ ไอ ก็ยิ่งจำลองคำถามและประเมินได้ตรงจุดมากขึ้น
อืม ทำให้ เอ ไอ เข้าใจบริบทมากขึ้น
ใช่ครับ
ข้อ สอง คือ ฝึก STAR ให้คล่องๆ ไม่ใช่แค่ท่องจำโครงสร้าง แต่ฝึกเล่าเรื่องโดยใช้โครงสร้างนี้ให้เป็นธรรมชาติ ลื่นไหลเหมือนเรากำลังเล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง
ให้มันเนียน ๆ ไปกับเนื้อเรื่องครับผม ข้อ สาม คือ ขอ feedback เฉพาะจุดอย่าแค่รอให้ เอ ไอ บอกภาพรวม ลองขอ feedback ในประเด็นที่เราอยากพัฒนา เช่นคำอธิบายผลกระทบทางธุรกิจของผมชัดเจนพอไหม
ค่ะ หรือตอนอธิบายเรื่องเทคนิค ฟังดูซับซ้อนไปหรือเปล่า
ใช่ครับ แบบนั้นเลย และข้อสุดท้ายคือ ฝึกหลายภาษาถ้าจำเป็นนะครับ ถ้าต้องสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่น ก็ใช้ Gemini ช่วยซ้อมภาษานั้นๆ ได้เลย
ฟังดูแล้วเหมือนการมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยนะคะ แต่เป็นเทรนเนอร์ เอ ไอ
อุปมาได้ดีครับ สิ่งสำคัญคือการมอง Gemini เป็นเครื่องมือช่วยฝึกทักษะการสื่อสาร
ค่ะ
ช่วยสร้างความคุ้นเคย ลดความประหม่า แล้วก็สร้างความมั่นใจ ไม่ใช่เครื่องมือช่วยท่องจำคำตอบ
อ๋อค่ะ เน้นฝึกไม่ใช่ท่อง
ครับ การซ้อมบ่อยๆ กับ เอ ไอ จะช่วยให้เราเรียบเรียงความคิดได้เร็วขึ้น ตอบได้ฉะฉานขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น เมื่อเจอสถานการณ์จริง เหมือนนักกีฬาที่ต้องซ้อมก่อนลงแข่งนั่นแหละครับ ยิ่งซ้อมเยอะ ยิ่งมั่นใจ
สรุปแล้วการใช้ Gemini คู่กับ STARMethod ก็ดูเหมือนจะเป็นคู่หูที่เอ่อน่าสนใจมากสำหรับการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานนะคะ
ครับผม
เป็นวิธีที่สะดวกเข้าถึงง่าย ได้feedback ที่ค่อนข้างตรงจุดตามโครงสร้างที่เรากำหนด แล้วก็ช่วยให้เราเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองได้ชัดขึ้น
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะส่งผลดีต่อการลดความกังวล เพิ่มความมั่นใจ
ค่ะ
และที่สำคัญคือช่วยให้เราสามารถจัดลำดับความคิด และสื่อสารคุณค่าของเราออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดในห้องสัมภาษณ์จริงทำให้เรานำเสนอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดออกมาได้ครับ
ก็น่าคิดต่อยอดไปอีกนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องซ้อมสัมภาษณ์งานแล้วเนี่ย เทคโนโลยี เอ ไอ ที่สนทนาโต้ตอบได้แบบเรียลไทม์อย่าง Gemini นี้
ครับ
จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อฝึกฝนทักษะการสื่อสารที่สำคัญอื่น ๆ ได้อีกไหม
อืม ก็น่าจะได้นะครับ
เช่นการซ้อมพรีเซนต์งานใหญ่ ๆ ต่อหน้าผู้บริหาร การซ้อมเจรจาต่อรองในสถานการณ์ที่ซับซ้อน
ครับ
หรือแม้กระทั่งการฝึกพูดในที่สาธารณะ หรือการซ้อมบทสนทนาที่อาจจะละเอียดอ่อนและต้องใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง
น่าสนใจครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่า เอ ไอ จะกลายเป็นโค้ชด้านการสื่อสารส่วนตัวของเราในอนาคตอันใกล้นี้ ก็น่าติดตามดูนะคะ
ใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ